บน micro:bit เนี่ยมีเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดความแรงสนามแม่เหล็ก และสามารถประยุกต์ใช้เป็นเข็มทิศได้ คลิปนี้เราจะใช้ micro:bit เพื่อสร้างเข็มทิศ และแสดงทิศทางบนวงแหวน Rainbow LED ไปเริ่มกันเลยนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น บอร์ด micro:bit แล้วก็สาย Micro USB ต่อมาก็จะเป็นตัว breadboard adapter นะครับ ก็ใช้คู่กับตัวเบสบอร์ด ต่อมาก็จะเป็นตัว RGB Rainbow LED Ring นะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็น LED แบบวงแหวนนะครับ ก็จะมี 8 หลอดด้วยกันในนี้ ใช้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น สาย jumper นะครับ สำหรับใช้กับเบสบอร์ดสำหรับอุปกรณ์หลักของเราก็คือตัว micro:bit micro:bit เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์วัดความแรงของสนามแม่เหล็ก หรือว่าตัว magnetometer นะครับ เราสามารถนำมาใช้เป็นเข็มทิศ ซึ่งจะต้องมีการ calibrate หรือว่ามีการปรับเทียบก่อนนั่นเอง สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะติดตั้งตัวอะแดปเตอร์ลงไปบนเบสบอร์ด จากนั้น เราจะเชื่อมต่อตัว LED แบบวงแหวนเนี่ย เข้ากับตัว pin 0 ซึ่ง ตัว pin ที่เราใช้ก็จะเป็นตัว DI นะครับ ก็คือตัว pin ที่ต่อสัญญาณ แล้วก็ตัว V ก็คือ ตัวไฟเลี้ยง G ก็คือ ground ทีนี้เราจะติดตั้งที่ตัวเบสบอร์ด ที่ pin 0 แล้วก็ ไฟเลี้ยง แล้วก็ตัว ground แบบนี้นะครับ ก็ต่อง่ายๆสำหรับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเราสามารถดาวน์โหลดได้จากด้านล่างของคลิปเลยนะครับ เริ่มต้นเราจะใช้ Block on Start เพื่อกำหนดให้ตัว LED อยู่ที่ pin 0นะครับ ตัว LED ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบวงแหวนที่มี 8 หลอดด้วยกัน ทีนี้เราจะสร้างฟังก์ชัน x ขึ้นมา เพื่อกำหนดให้ตัว LED เนี่ยตำแหน่งที่0นะครับเป็นสีแดง แล้วก็ตำแหน่งที่ 4 เป็นสีน้ำเงิน ที่เหลือเนี่ยเราจะให้ LED เนี่ยดับหมดเลย Block Forever นะครับก็จะเป็นการวนซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะมีการอ่านค่าที่เข็มทิศตรวจพบนะครับ ก็คือตัว Compass Heading ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเข็มทิศ เราจะเก็บค่าไว้ในตัวแปร degree นะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนสีของไฟ LED เนี่ยตามค่าที่เราตรวจพบ ซึ่งเราจะใช้ตัวคำสั่ง if else นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันนะครับ หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเชื่อมต่อกับสาย Micro USB ทีนี้เนี่ย ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ แสดงว่าตัว micro:bit ของเราเนี่ยจะต้องมีการปรับเทียบค่าของตัวเซ็นเซอร์ วัดความแรงของสนามแม่เหล็ก หรือว่า magnetometer นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เนี่ยในตัว micro:bit เขาจะบอกว่าให้เราหมุนบอร์ดเอียงไปมานะครับ เพื่อปรับเทียบตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังก็คือ เซ็นเซอร์ตัวสนามแม่เหล็กนั่นเอง ทีนี้เราจะให้ ไฟ LED ตรงนี้นะครับ ให้มันวิ่งเต็มตัวแผง LED ของเราโดยการหมุนบอร์ดเอียงแบบนี้ เราก็ต้อง ลองหมุนดูนะครับ ให้มันเต็มให้ได้ ตัว micro:bit ก็จะเป็นรูปหน้ายิ้มเมื่อกี้ ก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราปรับเทียบตัว เซ็นเซอร์วัดความแรงสนามแม่เหล็กแล้วนะครับ เราจะจ่ายไฟให้ micro:bit ทีนี้ ตัว LED ก็จะทำงาน ซึ่ง LED นี้ก็จะแสดงทิศเหนือนะครับที่เป็นสีแดง แล้วก็ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นทิศใต้ ซึ่งถ้าเราหมุนนะครับตัว micro:bit เนี่ย LED ตัววงแหวนเนี่ยก็จะหมุนไปทางทิศเหนือเสมอนะครับ ตัวสีแดง แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าถ้าเราใช้ตัว micro:bit ในการ วัดความแรงสนามแม่เหล็ก เราจะต้องมีการปรับเทียบก่อนเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับเทียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถใช้ได้ใช้ตัวโปรแกรมได้เรื่อยๆเลย ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนตัวโค้ดให้เป็นตัวเขียนโปรแกรมแบบใหม่นะครับ ก็เราจะต้องมีการปรับเทียบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องระวังในเรื่องของการใช้พวก เหล็กนะครับที่อยู่ใกล้กับตัว micro:bit เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์วัดความแรงสนามแม่เหล็ก ซึ่งถ้าเราใช้พวกแบตเตอรี่เนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเซ็นเซอร์วัดความแรงสนามแม่เหล็กเนี่ย ผิดเพี้ยนได้ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะใช้ตัวสาย Micro USB นะครับ ก็จะลดปัญหาการรบกวน สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมติดตามชมช่อง Re-Up Skill นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ